สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสาวิตรี ทับกรุงนะคะ เป็น PC Buffer นะคะ อยู่เซ็นทรัลระยองนะคะ รหัสพนักงานนะคะ 560578 ค่ะ วันนี้นะคะตัวสินค้าที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นซีรีส์ S22 ซีรีส์นะคะ ตัวที่จะเป็นแนะนำก็จะเป็นตัว Ultra ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Samsung S22 Ultra นะคะ 5G ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวกล้องระดับ Pro Grade เลยค่ะ ซึ่งความละเอียดกล้องหลังนะคะ ให้มาถึง 108 ล้านพิกเซลเลย สามารถซูมได้ถึง 100 เท่าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนจุดเด่นของเขาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวระดับกล้องระดับ Pro Grade ค่ะ ซึ่งจะเน้นเรื่องในการถ่ายภาพในเวลากลางคืนให้ดูสว่างมากขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวจุดเด่นของเขาจะเป็นตัว Nightography ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยในการถ่ายภาพในเวลากลางคืนให้ภาพดูสว่างมากขึ้นแม้แสงน้อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ดูนะคะ ก่อนขยับก่อน อันนี้นะคะเห็นไหมคะ ก็คือถ้าเราดูด้วยตาเปล่าก็คือเราจะมองไม่เห็นเลย ซึ่งตัวนี้นะคะ พอเราถ่ายตัดภาพปุ๊บมาในตัว Night Mode ก็คือการถ่ายภาพในเวลากลางคืนเนาะก่อนถ่ายให้ดูชึบเห็นไหมคะ เดี๋ยวขอถ่าย ก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ นี่ ซึ่งภาพนะคะดูสว่างมากค่ะ แม้ดังนั้นนะคะ ลูกค้านะคะ ไม่ต้องกังวลเลย แม้ในที่แสงน้อยนะคะ ลูกค้าก็คือสามารถถ่ายภาพให้ดูสว่างมากขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวกันสั่นพิเศษนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือทำได้ดีถึง 4 เท่าเลย ก็คือไม่ว่าลูกค้าถ่ายภาพหรือเร็วนะคะ ซึ่งมันจะช่วยลดการสั่นไหวนะคะเนี่ยเรื่องในการถ่ายภาพได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัว S22 นะคะ ซีรีส์ของเรานะคะ มาพร้อมกับตัวปากกา S Pen ค่ะ ซึ่งตัวซึ่งจะช่วยเรื่องในการนะคะ จด short note หรือการใช้งานนะคะ ได้สะดวกมากขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวความเร็วของปากกานะคะ ตัวนี้ให้เพียงความหน่วงนะคะ เพียง 2.8 millisec เท่านั้นเอง แล้วก็พร้อมตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับในการสั่งการด้วยนิ้วมือค่ะ ก็คือเวลาลูกค้าถ่ายภาพหรือใช้งานนะคะ ก็คือสั่งการด้วยการกดค้างอย่างนี้มาละ อันนี้นะคะ แล้วถ้าลูกค้าอยากกลับเป็นกล้องหลังนะคะ เพียงลูกค้ากดหนึ่งครั้ง ครั้งนะคะ แล้วก็สวัสดขึ้น อันนี้ก็คือปรับเป็นกล้องนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าถ่ายโหมด หรือจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด night mode หรืออะไรเงี้ย ซึ่งเราสามารถปรับได้เลย อย่างนี้ นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ CPU นะคะเป็นชิปเซ็ตตัวใหม่ค่ะ 4 นาโนเมตรเท่านั้นค่ะลูกค้า ซึ่งจะช่วยเรื่องในการประหยัดพลังงานนะคะ CPU เป็น Snap 8 Gen 1 ค่ะ ซึ่งมันช่วยเรื่องในการใช้งาน หรือดาวน์โหลดหรือใช้งานอะไรต่างๆก็คือเร็วมากขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะแบตเตอรี่อึดมากค่ะ แบตเตอรี่นะคะให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยค่ะลูกค้า ซึ่งลูกค้าสามารถใช้งาน standby ได้ทั้งวันเลย มาพร้อมกับตัวชาร์จเร็วค่ะ ตัวนี้นะคะชาร์จ 10 นาทีนะคะ ดูซีรีส์ได้ถึง 4 ตอนเลย หรือ บันทึกวิดีโอนะคะได้ถึง 5.4 นาทีเลย หรือแม้กระทั่งชาร์จนะคะ ตัวนี้ 30 นาทีนะคะ แบตเตอรี่ได้ 50%เลยค่ะ เพราะมาตัวนี้มาพร้อมกับตัวชาร์จเร็ว 45 วัตต์ค่ะ ความสว่างหน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็น Dynamic AMOLED 2X นะคะ มาพร้อมกับจอนะคะ ให้มา 120 เฮิร์ตซ์เลย ความสว่างหน้าจอตัวนี้คือให้มา 1,750 nit ค่ะ ข้อดีของมันก็คือเวลาลูกค้าไปที่แสงจ้านะคะ ตัวนี้ก็จะสู้แสงได้ดีค่ะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตัวแรมนะคะ ตัวนี้ให้มีทั้งเริ่มต้นตั้งแต่แรม 8 นะคะ ความจุ 128 กิก แล้วก็แรม 12 ถึง 256 เลย แล้วก็ตัว 512 ค่ะ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้นะคะ สามารถอัพเป็นแรมพัทได้ค่ะ สูงสุดถึงแรมอัพเป็น 12 เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะลูกค้า ในส่วนของ Banana นะคะ ตอนนี้ก็คือจะมีโปรโมชั่นค่ะ ลูกค้าจะได้ตัวซีรีส์ S นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว S 22 Ultra 22 Plus หรือ 22 ธรรมดานะคะ ลูกค้าจะได้คูปองนะคะ ส่วนลดก็คือ 2,000 บาทค่ะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะ trade-in ของทางซัมซุงของเรานะคะ ก็คืออย่างตัว S 20 อะค่ะ Ultra ค่ะ ของลูกค้านะคะ ได้ส่วนลดสูงสุดนะคะ ก็คือ 3,000 บาท อย่างตัวนี้ก็คือตัว S 22 Ultra นะคะ เดี๋ยวอิงจะเก็บให้ดู อ่ะอย่างของลูกค้านะคะ เครื่องราคา ดูเป็นตัว Ultra เนาะ39,900 นะคะ ถ้าลูกค้าเอาตัว S 20 Ultra มาเทรดอะค่ะ ก็คือลูกค้าจะได้ส่วนลดอ่ะ5,000 บาทนะคะ แล้วก็ลูกค้าได้เพิ่มจากซัมซุงอีก 3,000 บาท คือราคาเทรดนะคะ ก็เป็น เหลือลูกค้าชำระเครื่องออกเพียง 31,900 เท่านั้น แถมยังได้คูปองนะคะ 2,000 บาท ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าในบานาน่าได้เลย แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษอย่างตัว Galaxy Buds 2 นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ส่วนลดมูลค่า 1,500 บาท ถ้ารวมกับตัวคูปอง 2,000 บาท เท่ากับลูกค้านะคะชำระค่า Galaxy Buds นะคะ เพียง 399 นะคะ
ศูนย์
ลบ ตัวนี้ 1,500 บาทก็คือเป็นโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ได้คูปองส่วนลดอีก 2,000 บาท เท่ากับลูกค้าชำระเพียง 490 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วแถมยังได้ประกันจอแตกของเรานะคะ 1 ปี ประกันตัวเครื่องจาก 1 ปีเป็น 2 ปีเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ คุณลูกค้าก็ สามารถแวะมาดูได้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ค่ะ